เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Resident Evil Village และคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการมาสอนสูตรเล็กๆน้อยๆนะฮะ เกี่ยวกับการทำ กระสุนปืนไม่จำกัดโดยที่ เราไม่จำเป็นต้องอัปเกรดอะไรเลยนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่บอกว่าเราต้องอัปเกรดและปรับแต่งปืนให้เต็มก่อน นะค่อยจะสามารถปลดล็อกการซื้อได้ นะครับ ซึ่งปืนที่ผมเล็งไว้เนี่ยคือปืนนี้เลยนะฮะ สแต็กหรือเปล่า <laughs> ปืนตัวนี้เลยนะครับ แรงสุดๆ ผมต้องอัปเกรด ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้เงินที่เยอะมากๆนะ ยังไม่อยากใช้ไปตอนนี้ แล้วผมทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับวิธีทำนะครับ ก่อนอื่นเลย เราไปหาของเก็บของเอาไว้เยอะๆนะครับ พวกของที่แบบว่าของสำหรับขายอะฮะ เนี่ยผมเก็บเอาไว้เยอะมากเลย เก็บเอาไว้เยอะๆนะครับ แล้วทีนี้พอเราหาเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเซฟ ผมเซฟไว้ช่องสองนะครับ ทีนี้ เรามาที่ร้านค้า
Naturally.
เรามาที่ร้านค้าฮะ แล้ว เราก็มา
I've procured some new items for you, Mister Winters.
มาขายของครับ ผมสะสมมาแบบ อื้อหือ เต็มที่อ่ะ กะว่าแบบต้องให้ได้ล้าน ล้านขึ้น ดูนะครับ จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้เราได้หกแสนนะครับ หกแสนเนี่ย ผมคิดว่ามันยังไม่พอ ผมจำเป็นที่จะต้องขายปืนขายไปเลยนะฮะ ทุกอย่างเดี๋ยวกลับมา เป็นเหมือนเดิม เหมือนกับที่เรายังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ ก็ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสน แต่ผมยังต้องการอีก อีกหน่อยนึงนะฮะ ให้ได้สัก เกือบล้านสอง อ่ะ ผมจะลองดูสักเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขายเลย
I suppose you'd call this a farewell to arms.
มาตอนนี้เงินใน เงินของผมมีอยู่ล้านสองนะครับ ผมก็จะมา ทำการ
I've procured some new items for you, Mister Winters.
อัปเกรดปืนของผมด้วยการซื้อชิ้นส่วนก่อนนะครับ อ่า มันจะมีชิ้นส่วนตัวนี้ แสนแปด
I hope this one makes it so.
นี่ โอเค แล้วผมก็จะมาแต่งปืนตัวนี้นะฮะ แต่งให้เต็ม
Just a moment.
ต้องแต่งให้เต็มเท่านั้น เพื่อที่จะ ไปซื้อ กระสุนไม่จำกัดนะครับ
Hmm.
มันเป็นเงื่อนไขของมัน อ่า ผมก็ทำการ เฮ้ย พอไหมเนี่ย
Hmm.
เฮ้ย พอ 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 แสนหนึ่ง โอ้โห เหลืออยู่ เก้า เก้าหมื่นพอดี โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมออกเกม ออกเกมเลยแล้วกัน ออกเกมปุ๊บ เราก็จะมาร้านเนื้อหาพิเศษนะครับ เราจะมาดูที่ นี่ ผมก็จะสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น ซี พี โอ้โห โชคดีที่ผมมี หนึ่งแสนหกหมื่น พอดีนะฮะ ซื้อเลย ซื้อเลยนะครับ เรียบร้อย เราก็จะมีกระสุนไม่จำกัด ทีนี้เราจะทำไง เราก็ไปโหลดเกม โหลดเกมเซฟเบอร์สองนะฮะ ที่เราเซฟไว้ เซฟไว้ก่อนที่เราจะขายของ มาดูกัน ว่ากระสุนไม่จำกัดเนี่ย จะยังมีอยู่ไหมนะฮะ นี่ เรียบร้อยนะฮะ ผม อื้อหือ ไม่จำกัด
Très bien.
โอ้โห สุดยอดนะฮะ แล้วดูเงินเรา ไอเทมเราครับ ไอเทมเรายังเหลืออยู่เหมือนเก่าทุกอย่างนะ ทุกอย่างเลย โอเค เนี่ยก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเสียเงินนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาสอนทริคอะไรอีกนั้น รอดูเลยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอ้ย ยิงไม่ได้ว่ะ